สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม วันนี้ทำภารกิจสองหน่วยสองหม่องสองบอนนะครับ พี่น้องครับ ทั้งเวทีทั้งหนังนะครับวันนี้ เวทีก็นี่ครับกำลังเตรียมเสียออกครับ เวทีก็ตั้งอยู่ในบ้านนี่นะครับ นี่ตั้งอยู่ข้างในบ้านนะครับเวทีอิเล็กโทรนหน่อยๆครับ งานกินเลี้ยงปีใหม่อยู่ในบ้านน้องหวานนี่แหละครับ ส่วนหนังก็ อยู่บ้านทุ่ม ตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ กสิ ไปตั้งเวทีเดียวกสิไปตั้งหนังต่อนะครับ เพราะว่าคนบ่มีนะครับ ตั้งไปตั้งเวทีถิ่มไว้ เดี๋ยวกสิไปตั้งจอหนัง กะแยกกันเฝ้าครับแบบนี้ ผมก็สิได้ไป เฝ้าหนัง จานพรก็สิได้เฝ้าเวทีนะครับ หนังหัวแดงกับสอดแจ้งครับผม สอดแจ้ง ใช่ครับพอกันอยู่ หมองงานตั้งวิธีครับ
ขอวิดีโอด้วย
ตอนนี้ก็มาฮอดหมองทำการแสดงแล้วครับ นี่ครับตั้งในสนามกีฬานี่ว่าสันว่า
เอ้ สาวสาว เยาวชนหญิงนี่ไปอยู่ไสหมดเนี่ย
เออ
บอกอ่าเจ๊ไก่พาทีมงานมาด้วยเจ๊ไก่เจ๊โบคือมิตรทีวี อ่า อ่านักกีฬาอ่ารุ่นรุ่นศูนย์ถึงสองปีอ่าแต่ละสีมานี่ก่อนมาทั้งชายทั้งหญิงเลย ศูนย์ถึงสิบสองปี อ่า มาเลยศูนย์ถึงสิบสองปีอันนี้สีอะไรสีฟ้า อ่าสีฟ้าอ่าสีแดง ศูนย์ถึงสิบสองปีอ่าไม่เกินสองปี
โอ้
ไม่ ไม่สัญญาณพอดี
<laughs>
ก็นี่มันสัญญาณดี
โอ้
ไปตั้งไหนครับ
ตั้งนี้นะครับ
ตั้งคนไหนครับ
ตั้งแล้วจะพาว่าตั้งไหนอ่ะ
ผมซอย ผมซอยตั้งนะ
<laughs>
รางวัลให้นะครับลำดับที่สามมีรางวัล
ถึงแล้วครับถึงที่ทำการแสดงแล้ว
รางวัลที่สี่ยำยำช้างน้อยหนึ่งหอบ
เดี๋ยวอยู่ครับสามห้องครับ
นะครับอ่านักกีฬาเข้าที่
หกเมตร
เตรียมตัว เอาเอาจวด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 จะแนบกันจวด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 เฮ้ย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 จวดจวดเฮ้ยเฮ้ยเขามาดามมาดามไปแล้วน้องแป้งไปแล้วเยี่ยมเอาจวดเอาเอาเอาได้นั่นว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเอาจะกินกันตอนกินกันแท้นี่ละเอา
โอ้แข่งแข่งขันแรงขังมันแทบ
มาแล้วครับ นักกีฬาเริ่มหยุมเข้ากันแล้วครับต่อกลับมาต่อกลับมาต่อกลับมาไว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  มาเข้าที่แล้วครับเข้าที่เตรียม
ตอนนี้กำลังตั้ง
อ่าเตรียม
นั่งลานขาตัวครับ
โอ้ยใส่ นักกีฬาแรงผู้ใส่ผ่าสินขามกันแท้โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ยาว เว้ยพ่อใจมากดให้ไปถ่ายแล้วนั่น เออจะหลังหันนี่เอง
แมน
เออ
บอเปลี่ยนบอ
ขันนั่งแต่งแต่งตัวอยู่นี่
อ่าให้โอกาสเปลี่ยนนะครับ
เพื่อนหันพอดีเลย ไอ้ไอ้ของนายอยู่ไสเขาว่า
คนสุดท้ายที่ต้องวิ่งมาเข้าเส้นชัยอยู่นี้
เออเห็นไหม
อ่าเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนไหม
ก็เรียบร้อยเลย
มีสีไหนจะเปลี่ยนไหม
เฮาตีเฮาตีไปไปสายหนังบ่ได้มันอยู่ในหมู่บ่ได้ม่วน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะโอเค อ่าเข้าใจตรงกันส่งไม้
ตั้งตีแล้ว
แล้วก็ส่งไม้ส่งไม้คนสุดท้ายวิ่งมาเข้าเส้นชัย
ไม่ตั้งจะหนังต่อย ฮะ
อ่านักกีฬาเข้าที่
บักพ่อน มื้อเรียงกลับมานี่
มือ
แม่น อยู่ครับครับ
ระวัง
บาทุม เขาเขาอยู่หุ่นเยี่ยมแบงกันเขาเขามอง
ไปแล้วครับไปแล้ว
มานี่ตัว เออ
ไปแล้วครับไปแล้วความเร็วไปแล้ว เอาเอาเอาละไม้เตรียมละไม้ถ้าเตรียมละไม้เร็ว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  โอ้โอ้เร็วมากเร็วมากโอ้ยเร็ว
ตอนนี้ ตู้ก็โอ้ เครื่องเสียง
เร็ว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 สีไหน
กล้องอากาศดังแห้งเลยวะ
โอ้ยเร็ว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 เอาไม้กลับมาเอาไม้กลับมาเอาไม้กลับมาเข้าเส้นชัยเร็ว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 สีไหนมาก่อนสีไหนมาก่อนสีไหนมาก่อน
เบรกขาละสี่ใบครับก้างขาละสองใบ
สีไหน สีไหนมาก่อนคนอื่นหลบด้วยดิคนอื่นหลบดิ
ชุดมินิ อิเล็กโทรน
มาแล้วครับมาแล้วสีไหนครับโอ้เฮ้ยสีเหลืองเป็นพี่ๆมาแล้วสาวของผมขึ้นไหนมาเลยตัว
จักมีบ่มีบ่ฮู้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงเครื่องกล้องรายการดังแห้งเลยวะ
เฮ้ย มาแล้วสีแดงสีแดงสีแดงที่สองแป้งเอ้ยแป้งแป้งเกือบเข้าที่สามเออเกือบเข้าที่สองแป้งโอ้
โอ้
สุดยอดนะครับนักกีฬาทุกคนเอาเก็บไม้ให้ด้วยนะครับอ่าตบมือนักกีฬาทุกคนด้วยครับตบมือด้วยเยี่ยมมากนะครับเอาเอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอเนาะนะครับเอาแค่พอหอมปากหอมคอนะครับ
ดังแห้งพอด
อ่าอ่าลงลงชื่อไว้ด้วยเจ๊ไก่ <laughs> โอ้สีเหลืองสีเหลืองบอกพี่พี่ไปสาวโมเขามาเขาที่หนึ่งสวยว่ะ ก็พีพีไปทีหลังแต่ว่า ทีมงานมาถึงก่อนนะครับสุดยอดมากเลยสีเหลืองนะครับ
กำลังตั้ง
อ่าก็เข้าสู่
ขาเวทีครับ
สนามกลางแล้ว อ่าตอนนี้ก็ตามตัวอย่างเข้าสู่สนามกลาง
พื้นที่
นะ
พื้นที่ครับแคบครับ
อ่าก็ขาตั้งลูกอิ๋วคนขาตั้ง
อะไรมันได้ฮะมันอยู่
ขาตั้งขนาดผมที่เครื่องเรายังไม่มี
มันได้ มันได้กับมันได้มันนำเนี่ยมันได้กับหุ่น
อ่ะนะครับก็ ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับกีฬาวิ่งข้ามกำแพงนาก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียว
ไอ้
นะครับ อ่านักกีฬาก็พักผ่อนก่อนนะฮะ อ่าก็เตรียมนักกีฬาเลยนะครับนักกีฬาก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยสำหรับรายการต่อไป อ่าเราแข่งขันค้างไว้วอลเลย์บอลนะครับ อ่าวอลเลย์บอลเรายังค้างไว้อยู่นะ อ่าเมื่อวานสีอะไรที่ยังไม่ได้แข่งวอลเลย์บอลจัดนักกีฬาเลยนะครับ
ฟังนี่ติดไปข้างหลังติดติดแต่ตัว
เมื่อยคนผ่าก็เมื่อย
ถ่ายก็ได้
มีเด็ดแห้งรุ่นหาซิปถึงได้ผู้ยิ่ง ผู้อาวุโสเด็ดมาก น้ำน้ำมนต์เอาน้ำอะไรคะ
ด้าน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 เขา อีกหลายเติบ อีก
อ่านักกีฬาสี สีอะไรยังไม่ได้แข่งวอลเลย์บอลครับเมื่อวาน สี อ่าสี สีเหลืองกับสีเขียวแข่งวอลเลย์บอลนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
สีเขียวกับสีเหลืองแข่งวอลเลย์บอลเลย อ่าแข่งเลยครับวอลเลย์บอลสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ
เดือนหนึ่ง ไปเลยเดือนหนึ่ง
เฮาไปกันในเฮา
น้องกูก็บักแหลมก็ได้มันมีน้องสาวอยู่ติดต่อบักแหลม เดือนหนึ่งกูไป
นี่
ทำไม
เลย
ไม่เขียนอ่ะ
ไปนำได้เฮา
เอาค่อยไปเดี๋ยวค่อยถามมา
ตอนนี้เวทีแล้วก็เสร็จแล้วครับ
ขอเชิญนักกีฬาเซปักตะกร้อ หญิง
น็อตน็อตน็อตอยู่ในถุงขาวอันละ
ผสม เซปักตะกร้อผสมระหว่าง
ไม่ได้กระเป๋าเครื่องมือไหมล่ะ
สีเหลือง กับสี เขียวเลยเนาะ ระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวนะครับชิงอันดับหนึ่งนะครับชิงชนะเลิศว่างั้นแชมป์ในปีนี้ไปนะครับเซปักตะกร้อผสมนะครับระหว่างสี
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมเบื้องเดียวฝากกดติดตาม
เหลืองกับสีเขียวนะครับ ที่สามก็เป็นของสีฟ้าไปแล้วนะครับ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับผม
สีฟ้าก็เตรียมนักกีฬาไว้วอร์มรอสีเหลืองเลยนะครับเพื่อชิงที่สามนะครับ